กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กลุ่มของดิฉันนำเสนอหัวข้อสัมมนาการใช้ระบบป้ายสัญญาณ แอล อี ดี Matrix แบบโต้ตอบ สามารถควบคุมและสามารถสวมใส่ได้โดยใช้วิกิซอฟต์แวร์และทวิตเตอร์ ผู้จัดทำ ทาคาชิ ยามาโนะ ภาควิชาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยฟูกิยาม่า ฟูกิยาม่า ประเทศญี่ปุ่น บทนำ เรามีสัญญาณมากมายอยู่รอบตัวเรา เพื่อจัดการกับสัญญาณเหล่านั้นและทำให้ทันสมัย ปัจจุบันเราสามารถใช้ป้ายสัญญาณ แอล อี ดี Matrix ได้แล้วหากเป็นแบบพกพาและสามารถระบุตำแหน่งที่ตั้งได้ทุกที่ทุกเวลา และสามารถควบคุมได้จากรีโมทระยะไกลโดยตัวควบคุม มันจะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากยิ่งขึ้นในเหตุการณ์พิเศษ เช่น การประชุม การออกแบบและการดำเนินงาน การใช้ระบบป้ายสัญญาณ แอล อี ดี แบบโต้ตอบ สามารถควบคุมและสามารถสวมใส่ได้ ระบบนี้เกิดขึ้นโดยการใช้วิกิซอฟต์แวร์และทวิตเตอร์ ระบบนี้ยังเป็นบอทเน็ตเวิร์กซึ่งประกอบด้วยวิกิเพจ ทวิตเตอร์ และบอทสองตัวซึ่งหนึ่งในสองตัวนั้นเป็นเครื่องมือที่อ่านคำสั่งในวิกิเพจและทำซ้ำเพื่อโพสต์ทวิตลงบนทวิตเตอร์โดยการตีความหมายรายการคำสั่งโดยอัตโนมัติ ส่วนอีกบอทเป็นแบบป้ายสัญญาณ แอล อี ดี Matrix และสามารถสวมใส่ได้ สัญญาณจะอ่านทวิตบนทวิตเตอร์ซึ่งถูกทวิตโดยเครื่องมือหรือคนแล้วแสดงทวิตเข้าสู่ระบบป้ายสัญญาณ แอล อี ดี Matrix แบบสามารถสวมใส่ได้ยังเป็นอุปกรณ์ที่มีฟังก์ชันทำซ้ำเพื่อโพสต์ทวิตสถานที่ตั้งของสัญญาณบนทวิตเตอร์โดยใช้ จี พี เอส อีกด้วย ระบบเป็นแบบสามารถควบคุมได้เนื่องจากตัวควบคุมของระบบสามารถควบคุมอุปกรณ์เพื่อโพสต์ทวิตเมื่อใดและข้อความใดได้โดยง่ายและข้อความก่อนหน้านี้ โดยการเขียนรายการคำสั่งลงในวิกิเพจ ระบบนี้ยังเป็นแบบโต้ตอบ เนื่องจากทุกคนสามารถแสดงข้อความใดๆในระบบได้ตลอดเวลาโดยใช้ทวิตเตอร์ในการอ่านข้อความอื่นในระบบ เราได้ประยุกต์ใช้ระบบนี้ในการประชาสัมพันธ์การแข่งขันวิ่งมาราธอนรูปแบบ นักวิ่งจะสวมป้ายสัญญาณและวิ่งเป็นระยะทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้า กิโลเมตร ข้อความต่างๆจะถูกแสดงในป้ายสัญญาณ แอล อี ดี Matrix แบบสามารถสวมใส่ได้ในระหว่างที่นักวิ่งทั้งหมดกำลังวิ่ง
ภาพรวมของระบบ ภาพที่ หนึ่ง แสดงภาพรวมของระบบป้ายสัญญาณ แอล อี ดี Matrix แบบโต้ตอบ สามารถควบคุมและสามารถสวมใส่ได้ ตัวควบคุมของระบบ เขียนรายงานคำสั่งในวิกิเพจ ทวิตเตอร์อัตโนมัติ ซึ่งเป็นบอทตัวหนึ่งจะทำซ้ำเพื่ออ่านรายงานคำสั่ง เพื่อรันรายงานคำสั่งและเพื่อโพสต์ทวิตเตอร์ ทวิตที่ถูกทวิตโดยเครื่องมือ หรือผู้ใช้สมาร์ทโฟน หรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะจะถูกอ่านโดยป้ายสัญญาณ แอล อี ดี Matrix แบบสามารถสวมใส่ได้ซึ่งเป็นบอทอีกตัว และทวิตเตอร์จะแสดงในป้ายสัญญาณ แอล อี ดี Matrix ตัวอักษรที่แสดงบนทวิตเป็นตัวอักษรของทวิตซึ่งทวิตบนทวิตเตอร์ด้วยแฮชแท็กที่กำหนดทุกส่วนของทวิตจะแสดงโดยการเลื่อนจากซ้ายไปขวา ระบบจะค้นหาทวิตล่าสุดพร้อมแฮชแท็กที่กำหนดเป็นระยะๆ แล้วแสดงทวิตในป้ายสัญญาณ แอล อี ดี Matrix ระบบยังระบุตำแหน่งของป้ายสัญญาณ แอล อี ดี Matrix เป็นระยะอีกด้วยและแสดงตำแหน่งที่เชื่อมโยงกับตำแหน่งบน Google Maps บนทวิตเตอร์อีกด้วย การใช้ระบบในการแข่งขันวิ่งมาราธอนเต็มรูปแบบ เราได้ประยุกต์ใช้ระบบนี้เพื่อประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยของเราและสถาบันอื่นที่นาโนะฮานะมาราธอน การแข่งขันวิ่งมาราธอนเต็มรูปแบบในประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นักวิ่งจะติดป้ายสัญญาณและวิ่งด้วยระยะทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้า กิโลเมตร ข้อความต่างๆ แสดงในป้ายสัญญาณ แอล อี ดี Matrix แบบสวมใส่ได้ในขณะที่นักวิ่งทั้งหมดกำลังวิ่ง ภาพที่สองแสดงป้ายสัญญาณ แอล อี ดี Matrix แบบสวมใส่ได้ ที่นักวิ่งสวมใส่หลังจากวิ่งเข้าสู่เส้นชัย สัญญาณแสดงข้อความในระหว่างการแข่งขันทั้งหมด ระบบสัญญาณทำงานประมาณ หก ชั่วโมง ซึ่งรวมถึงช่วงก่อนแข่งขันและหลังถึงเส้นชัยแล้ว สรุปการดำเนินงาน เราได้แสดงให้เห็นป้ายสัญญาณ แอล อี ดี Matrix แบบสามารถสวมใส่ได้ ระบบเป็นแบบสามารถควบคุมได้เนื่องจากตัวจัดการควบคุมของระบบสามารถควบคุมทวิตเตอร์อัตโนมัติของระบบเพื่อโพสต์ทวิตเมื่อใดและข้อความใดได้โดยง่าย และก่อนหน้านี้โดยการเขียนรายงานคำสั่งในวิกิเพจ ระบบยังเป็นระบบโต้ตอบด้วย เนื่องจากทุกคนสามารถแสดงข้อความใดๆในระบบทุกครั้งที่มีการใช้ทวิต ในการตอบสนองต่อข้อความอื่นในระบบ เราประสบความสำเร็จในการใช้ระบบนี้ในการแข่งขันวิ่งมาราธอนเต็มรูปแบบ กิตติกรรมประกาศ เราได้ใช้ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และข้อมูลในงานวิจัยของสถาบันนาโนะฮานะ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูง ณ ที่นี้